คนวันศุกร์ค่ะเจ็ดวันข้างหน้าของคุณจะเจอเจออะไรบ้างนะคะหยิบไพ่สามใบค่ะ ใบแรกค่ะสองดาบค่ะ ใบที่สองค่ะอัศวินถือไม้เท้าค่ะ ใบที่สามค่ะ ไพ่สองเหรียญค่ะ คนที่เกิดวันศุกร์นะคะ ในเจ็ดวันข้างหน้าของคุณนะคะ ต้องบอกว่าถ้าใครรอในเรื่องของการเซ็นสัญญานะคะหรือว่าเป็นเอกสารเซ็นสัญญาอะไรก็แล้วแต่นะคะกำลังจะมานะคะและเป็นเรื่องที่ดีค่ะ แต่บางคนเนี่ยอาจจะเป็นการเซ็นสัญญาในเรื่องของการทำงานก็ได้นะคะก็ต้องบอกว่าการเซ็นสัญญานั้นจะมาหาคุณในเจ็ดวันข้างหน้านี้นะคะ เพียงแต่ว่าคุณอาจจะมีเรื่องของรายจ่ายที่ค่อนข้างจะเยอะนะคะซึ่งทำให้คุณเนี่ยมีการหมุนเงินในช่วงเจ็ดวันข้างหน้านี้นะคะมีการเอ่อเขาเรียกว่า มีเงินเข้ามาเมื่อไหร่ก็ออกทันทีนะคะแต่ก็ไม่ได้ทำให้คุณเนี่ย มีปัญหานะคะ ก็ขอให้คนวันศุกร์โชคดีกันทุกคนค่ะถูกใจกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและเป็นค่าครูกันด้วยค่ะ